สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Apisit Takum เลขที่ 10 ช่างยนต์ 3/5 วันนี้จะมาต่อวงจรไฟชาร์จนะครับ ขั้นแรกให้นำขั้วบวกมาคีบที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ จากนั้นขั้วบวกของแบตเตอรี่จะไหลผ่านเข้า IG ของสวิตช์กุญแจ ไปที่ฟิวส์ 10 แอมป์เฟส แล้วไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 19 ไปยังปลั๊ก 4A1 ขั้วที่ 1 แล้วไปที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 2 ของ IG ของ IC IG มาที่ฟิวส์ 7.5 แอมป์ของ MET ไปยังปลั๊ก 4M ขั้วที่ 1 ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 1 ของหน้าปัด ไฟจากหน้าปัดจะไหลผ่านมาที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 1 ไปยังปลั๊ก AD3 ขั้วที่ 15 ไปยังปลั๊ก 4A1 ขั้วที่ 4 ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 4 ของ L ของ <coughs> IC จากนั้นไฟจากแบตเตอรี่จะไหลผ่านเข้าฟิวส์ 60 แอมป์เมน เข้าที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 2 ไปยังปลั๊ก 1D ขั้วที่ 1 ไปยังฟิวส์ 7.5 แอมป์ ALTS ไปยังปลั๊ก 1 ขั้วที่ 2 แล้วไปยังปลั๊ก 4A1 ขั้วที่ 5 แล้วไปที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 1 ของขั้ว S ของ IC ไฟจากกล่อง EDU จะไหลผ่านมาที่ปลั๊ก A ปลั๊ก A ขั้วที่ 3 ของ M ของ IC จากนั้นนำขั้วบวกของไฟชาร์จมาคีบที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ไฟจากขั้วบวกจะไหลผ่านเข้าฟิวส์ 120 แอมป์ของ ALT ไปที่ปลั๊ก C ขั้วที่ 1 ไปยังปลั๊ก B ขั้ว 1 ของขั้ว B ของไฟชาร์จ จากนั้นนำขั้วบวกของหน้าปัดมาคีบที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วนำขั้วลบหรือกาวของหน้าปัดมาคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ นำขั้วลบมาของไดชาร์จมาคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ จากนั้นเปิดสวิตช์กุญแจ on ไฟแบตเตอรี่จะติดขึ้น ถ้าทำการเปิดเครื่องไฟแบตเตอรี่จะดับลง ถ้าทำการดับเครื่องไฟแบตเตอรี่จะกลับมาเหมือนเดิม ขอบคุณครับ